สวัสดีค่ะเหล่าสาวกฟูโจชิทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เราก็จะมาขอจับโป๊ะคู่จิ้นกันต่อนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้หลายคนรอกันนานเลย และคู่ที่เราจะมาจับโป๊ะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่กำลังฮอตสุดๆในช่วงนี้เลย นั่นก็คือคู่โกโจซาโตรุและอิตาโดริยูจิจากเรื่อง Jujutsu Kaisen นั่นเอง เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคู่นี้จะโป๊ะแตกกันไปกี่ข้อ เปิดมา EP แรกโมเมนต์ก็บังเกิดเลยจ้า นี่ถ้าไม่รู้ว่าโกโจซาโตรุพ่อหนุ่มผมขาวสวมผ้าปิดตาคนนี้ คือสุดยอดผัวสูงสุดแห่งพีระมิด กูคงนึกว่าคือแก๊งลักพาตัวเด็กไปซะแล้ว และคนที่กำลังโดนมัดอยู่ก็คือน้องอิตาโดริยูจิ นางเอก เอ้ย พระเอกของเรื่องนั่นเอง สาเหตุที่ยูจิต้องอยู่ในสภาพนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นระหว่างที่สู้กับตัวคำสาปน้องดันทะลึ่งไปกินไอเทมคำสาประดับพิเศษ ซึ่งก็คือเนื้อของเรียวเมนซุคุนะ ก็ขอใช้โอกาสนี้เปิดตัวผัวแอดเลยละกัน กลับเข้าเรื่องต่อก่อนที่น้องเมย์จะมาตบกู แต่อย่างดีที่น้องยังสามารถควบคุมสุคุนะได้ แต่สิ่งที่น้องทำมามันผิดกฎของวงการไสยเวทไงร้ายแรงถึงขนาดต้องประหารชีวิตด้วยซ้ำแต่เพราะในสายตาของโกโจยูจิเหมือนจะมีความพิเศษและน่าสนใจอยู่ไม่น้อย สุดท้ายน้องเลยต้องมาจบที่โดนโกโจทำให้สลบ และถูกอุ้มมาที่ห้อง2ต่อ2นี่สินะที่เขาเรียกว่ารักแรกพบ เมื่อโกโจรู้ตัวแล้วว่ากำลังสนใจและเริ่มหลงใหลน้องยูจิเข้าให้แล้ว ก็เลยถือโอกาสชวนน้องไปเรียนต่อที่โรงเรียนไสยเวทสาขาโตเกียว แหม ยังไม่ทันจะจีบก็กะจะรวบหัวรวบหางเขาแล้วหรอคะสุดหล่อ จริงๆที่ต้องพายูจิมาโรงเรียนไสยเวทก็เพราะโกโจนั้นได้ยื่นข้อเสนอโดยให้น้องเลือกเอาว่า จะโดนเบื้องบนสั่งประหารตอนนี้ หรือจะยอมตายหลังจากช่วยรวบรวมและกินนิ้วของซุคุนะให้ครบ แน่นอนว่าน้องมันต้องเลือกอย่างสองใครมันจะไปเลือกตายเร็ววะหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่ายูจิแอบดีดน้ำมันพรายใส่โกโจตอนไหน ตั้งแต่ทำข้อตกลงกัน โกโจก็ตามติดน้องยิ่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรอีกจ้า คือตามทุกที่ยันห้องเก็บกระดูกของปู่น้องเลย แต่สงสารเขานะคะ จะฝากเนื้อฝากตัวเป็นหลานเขยสักหน่อย แต่ผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวก็เหลือแค่กระดูกละ ความจริงแล้วที่โกโจของเราตามติดน้อง ก็เพราะนางอยากจะให้ยูจิกินนิ้วสุคุนะที่แอบไปจิกมาตอนไหนไม่รู้ เพื่อทดสอบว่าร่างกายของน้องจะรับได้ระดับไหน และผลมันก็ทำให้โกโจพอใจไม่น้อย เพราะยูจิยังคงยืนคุยได้แบบชิลๆ แถมยังมีรีวิวด้วยว่ารสชาติแม่งโคตรห่วยแตก ก็เรียกว่าพ่อเราโดนน้องตกไปเต็มๆอีกแล้วจ้า มาถึงโตเกียวปุ๊บ ก็รีบพาน้องไปฝากเนื้อฝากตัวที่โรงเรียนไสยเวทก่อนเลย ถึงภายนอกจะดูเหมือนโรงเรียนวัดธรรมดา แต่บอกเลยว่าที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ทรงอิทธิพลในวงการไสยเวทมาก ก่อนที่ยูจิจะเข้าไปสัมภาษณ์กับอาจารย์ใหญ่ โกโจก็มีของให้กำลังใจน้อง และบอกน้องว่าถ้าน้องสอบผ่านน้องจะกลายเป็นนักเรียนในความดูแลของแก และโกโจเองก็จะเป็นอาจารย์ของน้องด้วย แถมยังมีการขิงตัวเองให้ฟังด้วยว่าต่อให้เป็นสุคุนะแกก็สามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน ไม่ค่อยจะขายไม่ค่อยจะอวยตัวเองเท่าไหร่เลยนะ ในระหว่างที่สอบสัมภาษณ์เหมือนโกโจจะมั่นใจตัวเองด้วยเลยว่ายูจิต้องสอบผ่าน ดูจากที่เก็บอาการมั่นหน้าในว่าที่เมีย เอ้ย ว่าที่ลูกศิษย์ในมุมมืด อย่าคิดว่า shipper จะไม่เห็นนะพ่อ และก็เป็นไปตามคาด น้องยูจิก็สอบผ่านจนได้ ถึงจะเกือบไม่ผ่านในตอนแรกก็เหอะ แล้วอะไรพอผ่านปุ๊บ อาจารย์ใหญ่ก็รีบให้โกโจไปส่งน้องถึงหอพักคะครูใหญ่ทำกูคิดดีไม่ได้เลยค่ะอ้อแล้วมีใครสังเกตตั้งแต่ EP แรกๆหรือเปล่าว่าทำไมเวลาจะคุยกับน้องยูจิทีไรทำไมหน้าอาจารย์จะต้องยื่นเข้ามาใกล้น้องแทบทุกครั้ง หรือว่ามันเป็นอาการคนคลั่งรักอันเนาะยิ่งตอนเจอกันครั้งแรกคือชัดมาก อีกนิดก็จะเข้าโหมด featuring กันแล้ว และทุกคนรู้หรือไม่ว่า ปกติโกโจเซนเซจะเปิดมุเกนรอบตัว เพื่อป้องกันตัวเองแทบจะตลอดเวลา ซึ่งก็คือไม่มีใครสามารถมาสัมผัสตัวแกได้นั่นเอง แต่คนที่ได้รับสิทธิพิเศษถึงตัวพี่แกนั้นก็มีไม่กี่คนหรอก หนึ่งในนั้นก็มีน้องยูจิละหนึ่ง ดูได้จากตอนที่พาไปเที่ยวโตเกียวกัน อยากจะบอกว่าเหม็นความรักเว้ย และเหตุการณ์สุดช็อกก็บังเกิด เมื่อจู่ๆโกโจเซนเซก็ได้รับรายงานว่าลูกศิษย์คนโปรดล่าสุดอย่างยูจินั้นเสียชีวิตในระหว่างทำภารกิจ ถึงจะเสียใจและเสียดายที่น้องยูจิดันด่วนจากไปอย่างกระทันหันซะก่อน แต่งานนี้ตัวเซนเซเองก็ได้กลิ่นชั่วจากพวกเบื้องบนแรงมากเช่นกัน อย่างที่เรารู้กันว่าพวกอีแก่แห่งวงการไสยเวทต่างก็อยากรีบประหารยูจิไวๆ คือถ้าน้องไม่ได้โกโจเซนเซช่วยยื้อเวลาให้ น้องคงลงไปเฝ้ารากมะม่วงนานแล้วแหละแต่ครั้งนี้กลับโชคร้ายที่พวกอีแก่ใช้โอกาสที่โกโจไปทำภารกิจอื่น ส่งตัวน้องรวมถึงน้องเมและโนบาระไปเสี่ยงตายกับภารกิจระดับพิเศษ จนกลับมาในสภาพศพไร้หัวใจ จริงๆมันเป็นฝีมือของผัวแอดเองแหละ บางทีก็เล่นแรงไปนะพ่อ แน่นอนว่าเซนเซของเรารับเรื่องนี้ไม่ได้ จนแกเกือบจะยันแต่คิดล้างวงการไสยเวทเลยนะนานๆทีจะเห็นพี่แกโกรธจนเส้นเลือดขึ้น คิดดูเอาละกันว่าน้องยูจิมีอิทธิพลกับใจเซนเซเบอร์ไหน นี่ขนาดเจอกันไม่นานนี้เองนะ ขนาดโชโกะซังที่เป็นเพื่อนสาวยังดูออก แต่ก่อนที่โชโกะกำลังจะเริ่มชำแหละ จู่ๆศพยูจิก็ทะลึ่งลุกขึ้นมานั่งชิวๆประหนึ่งเพิ่งตื่นนอน คือแม่งพอเห็นทีเออแดกกันทั้งห้องเลย ถ้ากูอยู่ตรงนั้นคือใส่เกียร์วิ่งแล้วจริงๆแต่คนที่ดูดีใจที่น้องยังไม่ตายมากที่สุดก็เห็นจะเป็นเซนเซเขาแหละ จะพ่อรักกันทั้งทีก็หาเสื้อผ้าให้น้องยูจิใส่สักก่อนดีไหมคะ ทำตัวยังกับห้องนี้มีแค่สองเรา ทำตัวชินยังกับเคยเห็นของน้องมาแล้ว ไหนๆน้องยูจิก็คืนชีพมาแล้วเซนเซเลยถือโอกาสฉุดน้องมาฝึกวิชากัน2 ต่อ 2ซะเลยตอนแรกโชโกะซังกะจะแก้รายงานเรื่องยูจิอันแหละแต่โกโจก็ได้ขอไว้ว่าอย่าพึ่งเมียเด็กเพิ่งฟื้นจากความตายทั้งทีไม่คิดจะให้เวลาสวีทกันสักหน่อยหรอที่จริงเราอยากจะฝึกวิชาเพื่อให้ยูจิแข็งแกร่งขึ้นก่อนวันงานสานสัมพันธ์ของโรงเรียนที่กำลังจะเกิดขึ้นแถมแกยังกลัวว่าถ้าพวกอีแก่มันรู้ว่าเหยื่อยังมีชีวิตอยู่ยูจิอาจจะต้องกลับไปอยู่ในสภาพเสี่ยงตายอีกดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเรื่องที่น้องยังไม่ตายจึงต้องเก็บเป็นความลับก่อนกูเริ่มอิจฉาน้องยูจิแล้วต้องทำบุญด้วยอะไรถึงจะได้อภิชาติผัวอย่างโกโจเซนเซดูจากอาการยูจิก็รู้เลยว่าฟินเวอร์ระดับผู้ใช้ไสยเวทที่แข็งแกร่งที่สุดลงทุนมาสอนด้วยตัวเองเลยแล้วระหว่างที่ฝึกวิชาเราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ด้วยถึงจะไม่ได้มองแบบ shipper แต่ก็รู้สึกเลยว่าคู่นี้คือครูกับศิษย์ที่เคมีเข้ากันสุดๆ และนี่ก็เป็นอีกฉากในตำนานที่สาวเล็กสาวใหญ่นั้นต้องกล่าวความผัวสุดไร้สุดของโกโจเซนเซ รู้เลยว่าทำไมแกต้องใส่ผ้าปิดตาไว้เพราะประชากรเมียจะตายกันหมดนั่นเอง ขอหลบส้นตีนน้องยูจิแป๊บก็คือตอนแรกเซนเซของเราดันถูกเจ้าคำสาปภูเขาไฟซุ่มโจมตีใช่ไหมถึงสุดท้ายน้องภูเขาไฟจะกลายเป็นกระสอบทรายให้เซนเซโชว์เท่ตีสเละก็เถอะแต่ในระหว่างที่กำลังต่อสู้นั้นจู่ๆเซนเซก็ไปอุ้มน้องยูจิมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ประหนึ่งใช้วิชาก้าวพริบตาขนาดตัวน้องยังงงเลยดูหนังอยู่ดีๆทำไมกูมาโผล่ตรงนี้ได้วะโดยโกโจให้เหตุผลว่าต้องการให้น้องมาฝึกในพื้นที่จริงเฉยๆคงไม่มีใครชิลได้เท่าโกโจเซนเซแล้วแหละสามารถทำสนามเราให้เป็นสนามเด็กเล่นได้เนี่ยแถมยังไปยั่วโมโหน้องภูเขาไฟจนเขายั่วเข้าจริงๆถึงกั้นแค่อาณาเขตแม่งซะเลยแต่พลังมากๆก็ไม่สามารถกลบกลืนความรักของอีคู่นี้ได้แต่โกโจยังมีการบอกด้วยว่าอยู่ใกล้ๆผมไว้นะโอ้ยสถานการณ์ยังชวน shipper เขินได้อีกยอมใจในความคลั่งรักเขาจริงๆแล้วอะไรคือการสู้ไปหิ้วน้องยูจิไปคะก็คือห่างจากตัวไม่ได้อย่างที่พูดไว้เลยถูกไหม หลังจากที่ยูจิได้ผ่านภารกิจสุดหินที่แสนจะทรมานทั้งกายและจิตใจก็ถึงเวลาที่น้องจะได้เปิดตัวสักทีหลังจากที่ร่วมมือกับโกโจสร้าง fake news ให้เพื่อนๆเข้าใจผิดมานานแต่จะเปิดธรรมดามันก็ไม่ใช่สไตล์ของครูศิษย์คู่นี้อันนะวางแผนเล่นใหญ่จนนานามิก็อดแซะไม่ได้แถมยังดูออกว่าทั้งคู่เป็นคู่ที่โบ๊ะบาที่ขาดกันไม่ได้ด้วยนะเห็นแกนิ่งๆแต่ก็ชงแรงอยู่นะและก็ถึงวันสานสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนโตเกียวและเกียวโตคือกูไม่รู้จะฟินหรือจะขำดีกับอีฉากที่อิตาเซนเซอุตส่าห์ซ่อนน้องยูจิในกล่องและเข็นกลับมาเซอร์ไพรส์ผองเพื่อนลองให้จนโลกหายร้อน ทฤษฎีอะไรของเขาวะนั่นแต่พอเปิดตัวเล่นใหญ่ไฟกระพริบเข้าจริงๆโปรดดูสีหน้าของเมกับโนบาระสิ่งที่คาดหวังกับความเป็นจริงคือแม่งคนละอย่างเลยเขาไม่เตะยอดหน้าที่โดนหลอกมา2 เดือนก็บุญแล้วนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเอาน้องไปกกตั้ง2 เดือนกลับมาคราวนี้เด็กมันก็ OP ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของโกโจเซนเซเขาเลยแหละ และนี่ก็คือโมเมนต์ของคู่จิ้นโบ๊ะบ๊ะอย่างโกโจและยูจิ ที่เราพอจะจับโป๊มาได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องเสิร์ฟความฟินและความกาวให้เพื่อนๆแน่นอนอยู่แล้ว และเราเองก็ไม่สามารถต้านทานความฮอตของอนิเมะเรื่องนี้ได้เลย ก็สมแล้วแหละที่เป็นอนิเมะสุดฮอตของปีนี้ และขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า อยากให้รับชมเพื่อความสนุกค่ะ มันคือแค่ความกาวและความมโนเท่านั้นนะคะ เป็นการจับโป๊ะคู่จิ้นอนิเมะเท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าตกหล่นโมไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาล่ะก็อย่างที่บอกนะคะ เราขอยกมาแค่โมที่เราชอบเป็นพิเศษเท่านั้นค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่องฟูโจชิ แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องเราได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ